กรณีการทำร้ายร่างกายนักเรียนและการคุกคามนักเรียนก็เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่กลุ่มนักเรียนที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลววันนี้เคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะคะขึ้นรถแห่ไปตามโรงเรียนต่างๆไม่ต่ำกว่า 5 แห่งและจุดหมายสุดท้ายอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการไปเพื่อต้องการไปกดดันและต้องการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลาออกจากตำแหน่งโดยกลุ่มนักเรียนเลวก็ระบุว่าเป็นเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่สามารถยุติปัญหาการคุกคามที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนได้ค่ะติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
เป็นอีกครั้งที่นักเรียนกลุ่มนี้เดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรม พวกเขามาจากจังหวัดสมุทรปราการ หลังเลิกเรียนตั้งใจมาร่วมฟังปราศัยของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลว ที่หน้าโรงเรียนวัดราชบพิตร ที่นี่เป็นจุดสุดท้ายในกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่า ขับรถแห่ไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก่อนที่รถแห่จะเคลื่อนขบวนไปกระทรวงศึกษาธิการ การออกมาเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งของพวกเขา เพราะเห็นสอดคล้องกับสิ่งที่กลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลวเรียกร้อง และพวกเขาต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง และต้องการให้แก้ไข รวมทั้งยังสะท้อนปัญหาในโรงเรียนของพวกเขา จึงทำให้ต้องออกมาร่วมเรียกร้องด้วย
แล้วก็ตอนที่ถ้านักเรียนผมยาวเงี้ยครับผมเคยโดนลงโทษให้ว่าแบบ โดนไถหัวครับจนมันน่าเกลียดมากเลยอะครับ คือแล้วก็คือเขาไถตอนเช้าอย่างเงี้ยแล้วทั้งวันเราต้องอยู่แบบนั้นอะแล้วคือคนทั้งโรงอาหารเงี้ยครับก็มองเราแบบเฮ้ยเฮ้ยทำไมถึงโดนตัดขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วซึ่งแบบเราก็อับอายมากเงี้ยครับ แล้วผมก็เคยโพสต์ลง Twitter นะครับก็มีอาจารย์ปกครองบอกว่านักเรียนเข้าไปลบเลยนะ เนี่ยครับคือเขามาข่มขู่ว่าถ้าไม่ลบอย่างจะโดนแบบหักคะแนนอย่างนู้นอย่างนี้อะครับ
หนูเรียนอังกฤษสังคมใช่ไหมคะเหมือนหนูกลับไปเรียนอังกฤษของประถมค่ะทั้งที่มันมัธยมสี่แล้วอะค่ะ แล้วแบบเพื่อนในห้องบางคนก็แบบไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยคือหนูคิดว่ามันมสี่แล้วเราควรได้เรียนอะไรมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำอะค่ะเด็กห้องกิฟต์ใช่ไหมคะคือหนูเข้าใจว่าจ่ายตังค์9,000เยอะกว่าก็ได้เรียนห้องแอร์แล้วก็ เขาก็จะได้พวกแบบว่าได้หน้าอะไรแบบนี้ค่ะแล้ว ได้เรียนเยอะกว่าพวกหนูแล้วก็กิจกรรมอะไร คือพวกหนูก็คือโดนตัดสิทธิ์ไปเลย
ปัญหาที่นักเรียนกลุ่มนี้มองว่ายังไม่ถูกแก้ไข และต้องการให้ปฏิรูปอย่างเร่งด่วน ทั้งเรื่องหลักสูตรการศึกษาที่มองว่ายังล้าหลัง ไม่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน การละเมิดสิทธิ์ทั้งกฎระเบียบ และการกำหนดทรงผม รวมทั้งเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่างระหว่างครูกับนักเรียน
ความ generation ของเขาคือเขาถูกฝึกมาแบบนั้นคือเขาแบบ เพื่ออะไรอ่ะคือเขาแบบปลูกฝังมาแบบว่าต้องแบบทำโทษนะต้องแบบทำให้เจ็บถึงจะจำอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยประมาณว่าต้องทำอย่างนั้นนะครับในความคิดของเขา แต่ถ้าสำหรับ gen ของพวกเราก็ผมว่ามันก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีแบบ คือมีวิธีลงโทษหลากหลายอย่างเงี้ยมันก็น่าจะดีกว่าที่ทำให้แบบ เราเจ็บตัวอย่างเงี้ยครับ
สิทธิมนุษยชนก่อนน่าจะเป็นแบบสิ่งที่ น่าจะ basic มากๆเลยนะครับเพราะว่าแบบ มันเป็นสิทธิมนุษยชนนะครับเพราะว่ามันถ้าโรงเรียนยังสอนเรื่องวิชาหน้าที่พลเมืองอยู่ผมว่าเรื่องนี้มันก็ควรจะเน้นย้ำหน่อยนะครับ
สูตรด้วยนะคะ อย่างตอนนี้ปี 63 นะคะ เรายังได้เรียนหลักสูตรปี 52 หรือว่าเก่ากว่านั้นอีกค่ะ ซึ่งมันไม่ควรจะต้องเรียนย้อนกลับไป มันควรจะทำให้ทันสมัยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เราก็สามารถ search หาอะไรที่ใหม่กว่าได้ แต่ว่าในหนังสือยังให้เราเรียนเช่นแบบประวัติศาสตร์ที่มันบิดเบือนอะไรแบบนี้อะค่ะ มันไม่ตรงความจริง แล้วก็ให้มาน้อยมากเกี่ยวกับ การปฏิรูปของการเมืองไทยอะไรแบบนี้อะค่ะ
นอกจากนี้การเดินสายเรียกร้องของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลววันนี้ได้ขึ้นรถแห่ไปตามเส้นทางในกรุงเทพและหยุดปราศัยยื่นข้อเสนอกับโรงเรียน 5 แห่ง คือโรงเรียนสามเสน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ โรงเรียนเทพศิรินทร์ โรงเรียนวัดราชบพิตร มีจุดประสงค์เพื่อยื่นหนังสือให้กับผู้บริหารโรงเรียนแก้ปัญหาการคุกคามที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา เพราะเป็นโรงเรียนที่เครือข่ายนักเรียนได้แจ้งว่ามีปัญหาการคุกคามเกิดขึ้นและปิดท้ายรถแห่ได้เคลื่อนขบวนไปที่กระทรวงศึกษาธิการเรียกร้องให้นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลาออกจากตำแหน่งเพราะผ่านมา1 เดือนยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องทรงผมนักเรียนรวมทั้งยังไม่สามารถแก้ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับนักเรียนได้ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน